สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เข้าสู่สัปดาห์ใหม่แล้วครับ สัปดาห์เริ่มต้นของเดือนอยู่ดีนะครับผม ก็เป็นสัปดาห์เขาเรียกว่าอะไร เป็นสัปดาห์ที่เริ่มลักษณะที่ว่าเริ่มของวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ของวันที่สี่นะครับ สี่มิถุนายน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับผม สี่ถึงสิบ มิถุนายนนะครับ ดูซิว่าสัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นยังไงบ้าง หลายคนคงได้โชคลาภเงินทองกันดีนะครับ ช่วงที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะ เรามาดูกันว่าชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับ สี่ถึงสิบ มิถุนายน มีเรื่องลังเลใจอะไรบางอย่างนะครับ ลังเลใจคิดไม่ตก ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม เหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลายๆเรื่อง ห้อยหัวคิดนะครับ คิดแล้วก็กังวลใจ แล้วครับ คิดยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มเหมือนโดนเอาเปรียบนะ แล้วก็มีเรื่องลังเลใจว่าต้องเลือกยังไงซ้ายหรือขวา แต่คุณเป็นคนที่โดดเด่นนะครับ ทำอะไรโดดเด่นสำเร็จ แล้วก็มีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณก็เกิดขึ้นได้ และที่สำคัญคำว่าไพ่คำว่าครอบครัว หรือคนในครอบครัวนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตนะ สัปดาห์วันที่ สี่ถึงสิบ มิถุนายนช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคเยอะนิดหนึ่ง ชาววันจันทร์สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณมีโชคลาภใช่ไหม แต่สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องอุปสรรค เหมือนมีความกังวลใจ มีโครงการที่อยากจะเริ่มงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือการเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็เกิดขึ้นได้ ใช้คำนี้ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอึดอัดใจ รักซ้อนก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ชาววันจันทร์นะ มีผู้หญิงคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตหมายถึงแม่ เมีย หรือผู้หญิงที่มีอำนาจก็เกิดขึ้นได้นะ สำหรับชาววันจันทร์ที่เกี่ยวข้อง และมีผู้หญิงที่เป็นคนที่บริหารจัดการเก่ง อาจจะหมายถึงตัวคุณเอง หรือหมายถึงว่าภรรยาหรือคนรักก็เกิดขึ้นได้นะครับ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องนะในการบริหารจัดการไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ และที่สำคัญ Act of Cup สัญญาของคำว่าข่าวดี แสดงว่าชาววันจันทร์จะมีข่าวดี ถึงคุณจะหนักใจเหนื่อยใจอึดอัดใจนะครับ แล้วก็แบบว่าช่วงนี้อุปสรรคเยอะ แต่สุดท้ายท้ายสุดทุกอย่างมันจะดีและมันจะราบรื่น แสดงว่าคุณจะผ่านกับปัญหาต่างๆได้ แต่ให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านะ มีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ เตรียมตัวเก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางนะครับ สำหรับชาววันจันทร์ในสัปดาห์นี้